คนนี้จะทำเก่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าไพ่ค่ะ อันนี้เราเราเสร็จประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งใบ เขาเขาไพ่เสร็จประมาณสองใบครึ่งนะคะ สองอันครึ่ง เก่งมากแล้วก็ไวมากด้วย ดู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 วิธีเขาทำ เราทำไม่ได้เลยแบบนี้ เพราะว่าเขาทำตั้งแต่เด็ก
เฮ้ยมันของเทียบไปไหน
ก็ในหานาว่างไพ่ค่ะ ค่ะไรหนึ่งแต้บมันไหลสองแต้บครึ่ง <laughs> มันไหลสองแต้บครึ่งว่ะได้ดูขาซุ่มอ่ะ โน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 กำกันหน่อย โอ้โห โอ้ไวๆยัง <laughs> ค่ะไรหนึ่งแต้บไหลสองแต้บครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันกัดต้อยทางต่างๆค่ะน่ะจะพาไปดูอีกนะคะ นี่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 คำหลอดกำลังจะเอาคาไปตาก จังเฮ่อ
เฮ้อค่ะ
เนี่ย <laughs> นี่ก็ปลาจริง นี่ก็ไผ่เร็วมาก จังเป็นเฮฮะมือจังเจ็บค่ะ
อ่า เจ็บค่ะ
เนี่ย
เจ็บค่ะ
<laughs> บ้านเราไผ่จนชินแล้วนะคะ จะจะไผ่ทุกปีประมาณเดือนเดือนสามนะคะ เดือนสามของไทยใหญ่ อืมเสร็จแล้วโอ
โอ้โหอาคัก้
ปลาหลีเยาค่ะหาอาลี
อาคักเลยหกสิบเจ็ดสิบนี่หรอ
เยี่ยวค่ะ
โอ้เลอหลายๆแต้มค่ะ
เยี่ยวค่ะ
อาลีหลายๆแต้มค่ะมือว่าแหมือไหน
ไป โอ้ เออได้เลยหกแก้วไปค่ะเออ
มึงว่าไอ้มึงไหนวะ
มือว่าแหมือไหนอ่ะ
ไร สิบแปด
สิบแปด สิบแปดแฮ
ว่าเขาอาคักเลยขนมทำไมเนี่ย
สิบแปดแฮหก ล้อกันกาหือค่ะน่ะสาวปลายค่ะเนาะ
ค่ะ
อู้สิบสิบแปดแฮหกแต้บไหลเศร้า ไหลเศร้าหกก็ค่ะเนาะ
ค่ะ
เศร้าสี่ค่ะฮะดอ
อยากให้หกเทียบมาเลยครับ
สิบ ไหลเศร้าสี่แต้บโอ้โล อาลีเออ
สิบห้า สองแต้มสิบหกสิบเจ็ดไป
สิบแปด
อ๋อสิบเจ็ดฮ่าฮะ ไม่ทันอ่ะ
เมื่อไร
อืม
ทำแก้ไปมาเนี่ย
นางย้อนตื่นหามาไงคะเนี่ยนะมาลื่นค่ะ
มาลื่นเปิดมันหมดออกมาเนี่ย
<laughs> นั่นก็เหมือนกันค่ะค่ะเยี่ยวแต้มเยี่ยวสองแต้ม <laughs> ค่ะเทืองแห่เปิ้นมวดอ่ะ
มาลื่นเปิดมันหมดขยาวมันเนี่ย
<laughs> ฮัลโหลไว้ในมาติดใจถึง เต้ๆขึ้นขึ้นขึ้นดำมุงค่าขังขึ้นล่ะ ตีเอากาให้ยังค่ะน่ะ
มุ่งค่ะ มุ่งเทียงไทยค่ะ
อ๋อมุงเถงให้เถงนา จริงๆหลังหลังคาบ้านเป็นเหล็กนะคะ แต่ว่าเอาไป มุงหลังคาเถียงไร่เถียงนานะคะ <laughs> เต้ๆตีขึ้นก็มุงเล็กเอากับมุงเถียงไห้เถียงนานี่ค่ะหวัน <laughs>
ของพวกคน
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคน
นี่ ส่งส่งไพ่เลยมุ่งค่าเห็นมาซื้อค่าค่ะมุ่งมุ่งกันแล้ว
อันน่ะ หนึ่งหนึ่งแต้บกะเหือหนึ่งแต้บกะเหือ
มึงเจ็บสามปาก
หนึ่งแต้บสามปากโลกาไพ่ทำหนึ่งแต้บหาขันกาหาข้างแหกาตอกแหอู้ไล
จะยาวการลูกข้างเฮการจุด
ไลไลทวนเอาวะนะ
เอ๊การน้ำมันมาเท
<laughs> อันนี้นะคะหนึ่งหนึ่งอันจะเป็นสามสามร้อยจัด
นะ ส่งไพ่มุ้งเรียกเอามาซื้อค่าค่ะมุ่งมุ่ง
ถ้าขายนะคะ จริงๆบ้านเราจะตักข้าวป้องเดือนห้านี้จะเดือนห้าหรือสงกรานต์บ้านเราจะถวายข้าวป้องแล้วก็ห่อข้าวห่อข้าวห่อผัก แล้วก็ขอขมาคนแก่เดือนห้านะคะ นี่ ไว้ตักไว้ตักข้าวข้าวป้อง
ร่างกันหนูค่ะอินชอบ
ก็คืออาหารประจำบ้านเราเอาไว้เดือนห้าจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเดือนห่างกันมาถ่ายข้าวป้องค่ะนาวาเป็นตักในข้านแค่มแค่มกันนายกันค่ะ
ที่ไปเต้ไว้คณะ
นี่บายบายปอไหนแก <laughs> ส่งตาหวานเฮ <laughs>